พึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เพื่อฟังธรรมอันเป็นแนวทางข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทำไมจึงมาดับทุกข์กันก็เพราะว่าคนเรามันมีทุกข์ แต่คนหากไม่รู้จักทุกขบางคนรู้จักทุกขแต่ไม่รู้จักหนทางดับทุกขนี่เป็นปัญหาที่เราจำต้องมาอบรมกันฟังทำรรคำสอนของพระพุทธเจ้าก็โดยเหตุผลดังกล่าวมานั้นคนที่ไม่รู้จักทุกข ก็เพราะเหตุว่ามันมีเหยื่อล่อจิตใจให้เพลินให้เมาไปในสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆสิ่งล่อใจอันนั้นแหละทาให้คนเราไม่รู้จักทุกข์ไม่เบื่อต่อความทุกข์ผู้ใดหักห้ามจิตใจของตนได้ไม่หลงไปตามเหยื่อล่อดังกล่าวมานั้น จิตหยุดนิ่งอยู่ในปัจจุบันเมื่อจิตหยุดนิ่งอยู่แล้วมองดูรอบตัวนี่ก็ยอมเห็นได้เลยเหมือนอย่างเรายืนนิ่งอยู่นี่แล้วเรามองดูอะไรต่ออะไรนี่เห็นชัดไปหมดเลยถ้ากําลังวิ่งอยู่นั่นไม่มองอะไรก็ไม่ชัดหรอกอแต่อย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันแหละเมื่อจิตใจพุ่งสั้นเลื่อนลอยอยู่นี่ จะไม่รู้แจ้งในความจริงสิ่งต่างๆได้ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้คนเรานี่ฝพิกจิดที่ฟุ่งซ่านเลื่อนลอยให้มันสงบให้ตั้งมั่นลงไปเพื่อจะได้รู้แจ้งในสิ่งที่ หลอกลวงกิจใจให้หลงละเมออยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้มานมนานแล้วก็จะได้รู้ว่ากิเลสนั้นมันเป็นมายาเมื่อเมื่อมันรู้แจ้งขึ้นมาแล้วมันจะรู้ว่ากิเลสนั้นเป็นมายาเครื่องหลอกลวงกิจใจนี่ให้หลงทำไมยังว่ามันเป็นมายาเป็นมายาก็ก็อย่างเช่นคนเรานี่นะป่ะ อย่าไปยกเอาในสิ่งที่ไม่มีมาพูดกันเมื่อมีอัตภาพร่างกายอันนี้มาแล้วก็เมื่อโลกเขาสมมติว่าแม้คนนี้สวยงามอย่างนี้เนะ่ยตัวเองก็หลงหลงว่าสวยงามจริงๆอะไรประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องทาเครื่องย้อมเครื่องผัดผิวต่างๆ เพื่อที่ให้คนเขามองเขาจะได้รักใครเขาจะได้เข้าใกล้ชิดก็จะได้ติดต่อได้สัมพันธ์กันไปนี่แหละเมื่อสัมพันธ์กันไปแล้ววันนี้ให้ความทุกข์ที่เกิดจากการสัมพันธ์กันนั่นมันก็ติดตามมาอย่างเช่นผู้ครองเรือนทั้งหลายนี่แหละ ผู้ที่ครองเรือนมาแล้วนั่นคงจะมองเห็นความทุกข์ของการครองเรือนมาด้วยตนเองทีเดียวแต่ว่าคนส่วนมากมันรู้จักแต่ความทุกข์แต่มันไม่รู้จักทางดับทุกข์เหล่านั้นไม่ทราบว่าจะดับทุกข์เหล่านั้นโดยทางไหนเว้นเสียแต่ผู้ที่ได้สดับจับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ จึงจะรู้หนทางดับทุกขเหล่านั้นได้เอาเถิดผู้ครองเรือนก็ได้ครองไปแล้วแต่ว่าอย่าไปครองแต่เรือนเพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ให้ครองศีลครองธรรมบ้างครองบุญกุศลอย่างนี้จึงจะพอได้ดับทุกทางใจได้อยู่บ้างถ้าไปครองแต่เรือน ไปมีจิตใจผูกพันอยู่แต่เรือนอมันก็หลงสําคัญว่าสิ่งนั่นก็ของเราสิ่งนี้ของเราเมื่อมันสูญหายไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อนอนั่นแหละครองแต่เรือนไม่ครองศินครองธรรมมันก็ได้รับความเดือดร้อนถ้าครองศินครองธรรมด้วยอย่างนี้เมื่อครองธรรมก็หมายความว่าทำใจให้เป็นกลาง วางใจให้เป็นหนึ่งได้อันนี้แหละเรียกว่าครองธรรมพูดสั้นๆเมือ่อเมื่อจะทำใจให้เป็นหนึ่งได้แล้วอย่างนี้มองดูการครองเรือนมองดูทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองอะไรต่ออะไรมันก็จะมองเห็นเป็นของไม่เที่ยงไปตามกฎธรรมดาของมันเมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากสิ่งใดเป็นทุกข สิ่งนั้นก็เป็นอนาตตาเพราะมันบังคับไม่ได้ถ้ามันบังคับได้มันก็เป็นอัตตาเพราะมันบังคับไม่ได้น่ะมันจึงรู้จกักสูญเสียไปทุกสิ่งทุกอย่างถ้ารู้ชัดตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วอะไรจะเสียหายไปก็ไม่เศร้าโศกเสียใจแม้จะได้อะไรมาก็ไม่ปลื้มใจไม่ดีใจจนเกินขอบเขต เพราะว่ารู้อยู่แล้วสิ่งที่ได้มานะั้มันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรเลยบริโภคไปใช้สอยไปก็สึกหรอไปชำรุดไปสูญหายไปหมนี่มันมันก็มีมาอยู่แล้วทุกคนก็ได้ผ่านมาทั้งนั้นเลยผ่านมาแต่ว่าคนเรามันทั้งไม่ได้พิจารณาให้ถึงความจริง เมื่อได้พี่นณาให้ถึงความจริงอย่างว่านี้แล้วมันก็ดับทุก์ขทางใจได้เมื่อใจเป็นกลางอยู่แล้วมันไม่ทุกคนเรานะที่มันทุกเพราะใจมันไม่เป็นกลางมันเอียงไปข้างรักบ้างเอียงไปข้างชังบ้างเอียงไปข้างหลงบ้างเอียงไปข้างกลัวบ้างเนี่ยจิตใจมันลำเอียงอยู่อย่างนี้แล้วมันถึงได้เป็นทุกข์ ถ้าผู้ใดปรับปรุงใจตัวเองให้เป็นกลางอยู่ได้แล้วไม่เป็นทุกข์แล้วข้อนี้ผู้ใดทำผู้นั้นก็รู้เองเห็นเองผู้ใดไม่ทำผู้นั้นก็ไม่รู้ต้องทำต้องลงมือทำเพระพระเ,เจ้าไม่ได้สอนให้คนเราจำเอาคำสอนของพระองค์ไว้เฉยเมื่อจำได้แล้วให้ลงมือดัดแปลงกายวาจาใจของตนให้เป็นไปตาม คำสั่งสอนนั้นถ้าตนดัดแปลงกายวาจาใจให้ตรงไปตามคำสอนแล้วก็พยายามรักษาความรู้ความเห็นอันเป็นศีลเป็นธรรมนั้นไว้อย่าให้มันเสื่อมนี่มันก็เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นนการปฏิบัติ <c oughs> ถ้าว่าปรับปรุงกายวาจาใจเป็นศีลเป็นธรรมแล้วต่อไปก็ประมาทเสียไม่มันทบทวน ไม่มันทำใจให้สงบเช่นนี้นะสักหน่อยก็เสื่อมแล้วความรู้ความเห็นอันนั้นเมื่อมันเสื่อมจากอนิจจังทุกขังอนาาัตตามันก็เห็นทุกสิ่งอย่เป็นของเที่ยงเป็นของมีความสุขเป็นตัว,เป,ตวเป็นตนไปแล้วบบนี้นะเ,ออเมื่อเมื่อมันพลิกแพงไปแล้วมันก็ต้องเห็นกลงกันข้ามไปเ,ออเมื่อมันเห็นกลงกันข้ามอย่างนั้นแล้วมันมีแต่ยึดแต่ถืออะไรแนี้นะ เมื่อมันเสียไปสูญหายไปก็เศร้าโศกเสียใจอย่างที่ว่านั่นแหละเมื่อมีใครด่าว,ว่าติเตียนดูมินดูแค้นก็เอากโกรธไม่พอใจมันก็เป็นอย่างนั้นนะอัะเรื่องความยึดความถือว่ามีตัวมีตนนะมันก็เป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าผู้ใดมาเจริญภาวนาทำใจให้สงบ อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเช่นนี้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาพความจริงของมันความจริงของมันเป็นอยู่อย่างไรก็เห็นเป็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้นไม่เห็นผิดไปจากความเป็นจริงนั้นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่เพียนทุกเป็นโศกอะไรหรอกกิดดวงนี้นะมันเป็นทุก์เพราะเหตุว่ามันไม่เห็นไปตามความเป็นจริงนั่นแหะ มันเห็นเคลื่อนคลาดจากความจริงของไม่สวยไม่งามอย่างนี้ก็ไปเห็นว่าเป็นของสวยของงามไปอย่างนี้แหละก็ของทุกอย่างมันเป็นทุกมันทนได้ยากทนลำบากทนอยู่ไม่ได้ก็ยังไปเห็นว่ามันเป็นสุขสบายอยู่นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามใจหวังบังคับไม่ได้ เช่นนี้ก็ยังไปงมงายถือว่าเป็นของตนอยู่หวังว่าจะปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ในอำนาจของตนให้ได้อย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้ไม่ให้เป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นเองก็เพราะมันไม่เป็นไปตามใจหวังอ่ะมันถึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อนนี่แหละดังนั้นอ่ะ <c oughs> เมื่อความรู้ความเห็นตามเป็นจริงเกิดขึ้นแล้วก็ต้องพยายามทบทวนเสมอแหละให้ความรู้ความเห็นนั้นมันปรากฏสม่ำเสมออยู่ในจิตใจนั่นนะอย่าให้มันเสื่อมความรู้ความเห็นนั้นนะต้องกรวดกาอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนก็มีสติสัมปชัญญะกำหนด รู้ใจในใจอยู่เสมอรู้ใจในใจว่าใจนั้นไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของตัวของตนใจนั้นปกติรู้ปกติเห็นตามสาภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นทีนี้ความรู้ความเห็นอย่างนี้เนะี่ยเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่า มันจะหลุดพ้นไปทีเดียวเลยไม่ใช่ว่ากิเลสมันจะหมดสิ้นไปทีเดียวหาไม่ได้แต่มันมันเห็นถูกทางเท่านั้นแหลอะอทนนี้การที่กิเลสมันจะหมดไปก็เพราะเราเพียรพยายามเจริญความรู้ความเห็นอันนี้ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆจเจริญให้ยิ่งขึ้นไปไม่ให้ถอยหลังไม่ให้เสือ่อมเมื่อความรู้ความเห็นนี้มันยิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ มันก็มีกำลังกล้าขึ้นไปเท่านั้นเมื่อมันมีกำลังกล้าแล้วมันก็สามารถผาแผดเผากิเลสตัณหาสารพัดความชั่วร้ายต่างๆอันมีอยู่ในใจนี่ให้เหือดแห้งไปไดออ้นี่แหละท่านเรียกว่าตะปะธรรมตะปะธรรมแปลว่าทำเครื่องเผากิเลสในกองทุกข์ให้เราร้อน ตะปะรมอันนี้ต้องบำเพ็ญให้มันมากมากต้องทำบ่อยๆทำใจนี้ให้เข้มแข็งเด็ดขาดลงไปให้ได้ละนั่นแหละท่านจึงเรียกว่าตะปะรมไม่ใช่ว่าความเด็ดเดียวความเข้มแข็งอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ในจิตไม่ใช่ก็จิตดวงเดียวนี่แหละเข้มแข็ง จิตดวงนี้เด็ดขาดอะไรต่ออะไรก็ดีอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นนั้นผู้ใดอบรมจิตของตนให้เข้มแข็งได้ก็รู้รู้ว่าจิตใจตนเข้มแข็งรู้อย่างไรรู้ได้อย่างไรอ่ะรู้ได้ในเวลาที่ความชั่วร้ายต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามา ความไม่ดีต่างๆความวิบัติต่างๆกระทบกระทั่งมาแล้วไม่วันไหวรู้เท่าทันได้จิตใจไม่วันไหวไปด้วยความรักความชังความโศกเศร้าเสียใจความรับแค้นใจต่างๆหมดนี้นะเรียกว่าใจไม่วันไหวต่อกิเลสเหล่านี้แหละท่านจึงเรียกว่า โสกังเป็นผู้ไม่มีความโศกมนเ,นเมื่อไม่วันไหวแล้วมันก็ไม่โศกเศร้าเสียใจกับอะไรแหละวิรยังเขมังมเป็นผู้มีความสวัสดีกเกษมสารจากกิเลสดังธุรีหมายความาจิตใจนั่นปราศจากกิเลสดังธุรีที่ปลิวมา ถูกต้องตามร่างกายสังขารมนี่บรรดาธุรีฝุ่นละองต่างๆมนี่กระทบมานี่มันก็ไม่ตื่นเต้นอะไรอันร่างกายนี่ก็ดีเพราะว่าของละเอียดอันนี้ชั้นใดกิเลสอันละเอียดที่สุดนั่นก็กระทบจิตของผู้รู้แจ้งอย่างว่านั่นให้วันไว้ไปไม่ได้เลยย่อมปราศจากกิเลส รบกวนใจดังธุรีอันจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมก็ทุกคนคงจะรู้ดีว่าก็เพื่อชำลอกกิเลสเหล่านี้และออกจากดวงกิจนี้ให้ได้ไม่ได้หมดก็ให้ได้มากพอสมควรเ,ออเดี๋ยวว่าพยายามเอาละกิเลสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็ขอให้พากันตั้งใจลงอย่างนี้ไม่ว่านักบวชไม่ว่าครหัหัดก็ขอให้ตั้งใจเหมือนกันแหละอย่าไปเข้าใจว่าอืม้มเราเป็นครหัหัดแล้วจะมาให้เพียรละกิเลส่าประธรรมเหล่านี้ออกจากกิตใจเหมือนกับน,นักบวชจะไปทําได้อย่างไรเพราะว่ามันยังนอนแช่อยู่ในกิเลสเหมือนอย่างปลามันแช่อยู่ในน้ําบางคนก็อาจจะ คิดไปอย่างนั้นหรือพูดไปอย่างนั้นก็ได้จิงอยู่ผู้ครองเรือนเรียกว่าเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดกับกิเลสตัณหาจริงๆและเรียกว่าแช่อยู่ในกิเลสตัณหาเหมือนอย่างปลาแช่อยู่ในน้ําก็จริงอยู่หรอกแต่ว่าก็ทําให้เป็นปลาตัวฉลาดบ้างอย่าไปหลงเหยื่อล่อที่เขาเอาเกี่ยวเบ็ดแล้วหย่อนลงไปในน้ํา ต้องพิจารณาให้เห็นภัยอันตรายของชีวิตปลาที่ฉลาดก่อนมันจะงับเอาเหยื่ออันใดมันจะต้องพิจารณาให้ละเอียดซะก่อนเมื่อเห็นว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็จึงงับเอาอาหารนั้นมากินแต่ตัวใดที่เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแก่ความหิวอดทนความหิวไม่ได้พอเห็นเหยื่อเข้าท่านไม่พิจารณาหน้าหลังก็งับ เอาไปกินเลยเนี่เบ็ดมันก็เกาะปากเอาไว้ท่านก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ไปอันจิตใจของคนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฝึกใจให้สงบงให้ตั้งมั่นแล้วส่วนมากทำอะไรมักจะวู่วามไปเลยเพราะว่าใจมันด่วนใจมันเลื่อนลอย เมื่อใจเลื่อนลอยแล้วการทำอะไรพูดอะไรก็ไม,ไม่ไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วไม่ค่อยละเอียดแล้วโอ,อ,อทำอะไรก็วู่วามไปแหละพูดอะไรก็ไม่ได้ระวังหน้าระวังหลังไม่นึก,กว่าคำพูดของตนมันจะไปเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บให้ปวดอย่างไรไม่คำนึงออดังโบราณท่านกล่าวไว้ว่าลูกเอ,อ๋ยอย่าไปกินสมบาก สมอยากอย่าปากสมเครียดไม่ทำตามคำโบราณที่ท่านสั่งสอนก็ย่อมเกิดโอทภัยขึ้นมาภัยเกิดจากปากเกิดจากคำพูดมันก็ย้อนมาถึงตัวเองตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อนในภายหลังนี่เราต้องระมัดระวังธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นแล้ว มันย่อมระวังความประพฤติทางกายทางวาจาให้สม่ำเสมอมันย่อมรู้ว่าทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันผิดมันรู้รู้แล้วมันไม่ทำไม่พูดรู้ว่าทำอย่างนี้มันถูกต้องพูดอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ก็ทำไปตามที่รู้ที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นั้นนี่ธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นลงไปแล้วไม่ค่อยผิดพลาดทำอะไรพูดอะไรนะ่ะ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนเพราะการทำการพูดอันผิดพลาดนั้นเลยใจก็เป็นปกติอยู่ได้เมื่อใจเป็นปกติตั้งมั่นอยู่ได้แล้วอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันก็ไม่หวั่นไหวไม่ตื่นเต้นแล้วบันนี้นี่แหละต้องเป็นการทดสอบด้วยตนเอง เรื่องที่ว่าตนเองนั้นมีใจตั้งมั่นต่อสินธรรมเพียงใดหรือไม่ตั้งมั่นเพียงใดเช่นนี้นี่เป็นเป็นการทดสอบไปในตัวเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเขาเบียดเบียนเราเขาไม่หวังดีต่อเราเขาไม่เคารพนับถือเราไม่ควรวิตกอย่างนั้น ถ้าหาว่าถูกนินทาว่าร้ายถูกกระทบกระทั่งมาเออดีแล้วจะได้ทดลองกำลังปัญญากำลังใจว่าหนักแน่นเพียงไหนเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ละความชั่วอย่างนี้ไอความชั่วที่ตัวคิดขึ้นมาเองก็สอนให้ละแล้วความชั่วผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ตนตนก็ละไม่ถือมั่นเอาไว้นี่นะคำว่าสอนใหละความชั่ว ไม่ใช่ละแต่ความชั่วที่ตัวคิดขึ้นอย่างเดียวนะความชั่วผู้อื่นที่หยิบยื่นมาให้ก็ไม่เอาไม่รับเอาไว้ในใจทำได้อย่างนี้มันก็สบายใจไม่ใช่เหรอนองคิดดูให้ดีสบายใจแล้วบางคนก็จะคิดว่าอยู่กับคนหมู่นี้ไม่สบายเลยมีแต่รบกวนกัน มีแต่เรื่องยุ่งยากถ้าไปอยู่กับหมู่นั้นเห็นจะสบายดีอา้าวคนไปอยู่กับหมู่นั่นแล้ววะนี่ขอดมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาเอหมู่นี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะไม่ไหวรอกเราในที่สุดคนพู้นั้นไม่มีที่อยู่เลยในโลกอันนี้นี่แหละคนใจไม่ตั้งมั่นขาดปัญญาอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนต้องสังเกตดู อันนั้นไม่ใช่นักต่อสู้อันนั้นนะเป็นนักขี้ขลาดยอมแพ้ต่ออำนาจของกิเลสและความชั่วต่างๆนั่นไม่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์พึงเข้าใจกันทางพ้นทุกข์ทุกนั่นคือเรามาฝึกจิตใจให้มันสงบให้มันตั้งมั่นลงไปต่อกุศลคุณงามความดี และเมื่อเวลามีเรื่องชั่วร้ายอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วก็อดกั้นทนทานไม่วันไว้ไปตามต่อจากนั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องที่กระทบกระทั่งมานั้นให้มันเห็นแจ้งชัดว่าเรื่องเช่นนี้นะไม่ควรยึดถือเอาไว้ให้มันเห็นอย่างนั้นเลยข้อเรื่องชั่วร้ายไปยึดถือไว้ทำไมอะ ถ้าไปยึดถือเอาไว้ก็มีแต่จะเผารนจิตใจนี้ให้เป็นทุกข์เกือดร้อนไปเท่านั้นเองในอย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ฝึกตนตามคําสอนของพระพุทธเจ้าให้พึ่งพากันเข้าใจจะไปทําใจให้อ่อนแอ เลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นใครว่าดีก็ยินดีไปตามใครว่าร้ายก็ยินร้ายไปตามเสียใจไปตามทำอะไรผิดหวังลงก็เสียใจเศร้าโศกอย่างนี้ไม่แล้วไม่ใช่หนทางแล้วไม่ใช่หนทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเลยยกตัวอย่างเช่นพระองค์เสด็จเข้าไปประทับอยู่เมืองโกสัมพี บังเอิญมเหสีของพระเจ้าอุเทนนั่นรังเกียจพระองค์อยู่แต่ก่อนแล้วเพราะพระองค์ทรงแสดงธรรมตำนิรูปกายอันนี้ว่าไม่สวยไม่งามแต่เขาถือว่าเขามีรูปสวยรูปงามมากจึงได้กโกรธพระองค์ผูกอาฆาตไว้ในใจพอได้มาเป็นอัคมเหสีของพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพีแล้ว ได้โอกาสก็เลยจ้างคนไปตามด่าพระองค์กับพระอานนทนะ์จน,นพระอานนท์รำคาญน,นะกราบทูลขอให้พาหนีไปที่อื่นพระองค์ทรงรับสั่งว่าถ้าาเราหนีหนีไปที่อื่นละ่ะแล้วไปที่อื่นอีกเราจะว่าไงะเขาก็ด่าอีกอย่าน,นี้ แล้วเราก็ไปเรื่อยๆว่าพระอน์นทูลน,นะพระองค์จึงได้ทรงรับสั่งว่านั่นไม่ใช่วิสัยของนักปรา์บัณฑิตธรรมดานักปรา์บัณฑิตนี่จะต้องไม่วันไหวต่อคำนินทาว่าร้ายต่างๆให้ทำตัวเหมือนอย่างช้างศึกของพระราชา ที่อดทนต่อลูกศรที่เขายิงมาแต่ในทิศทั้งสี่ไม่สะทกสะท้านไม่วันไหวออไม่นานหรอกเรื่องอย่างว่านี่น่ะจะระงับไปภายในวันที่เจ็ดอานน์จงอดทนไปก่อนออต่อจากนั้นมาเขาก็ด่าอยู่เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแหละในในที่สุด ก็ไม่มีคนด่าอีกแล้วเงียบไปหมดเลยเพราะว่าคนเราใดไปดา่าพระองค์นี่พระองค์ก็สั่งสอนเอาพราพระองค์สั่งสอนเขารู้สึกตัวแล้วก็งดดา่าไปอย่างนั้นแหละแต่ทีแรกก็รับจ้างเพื่อนไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นโทษอยากได้เงินก็ถึงไปดา่ามันนี่เพราะศาษาธรดาทรงตร์ว่า การกล่าวว่าจจหยาบคายอย่างนี้มันเป็นบาปเป็นโทษรู้สึกตัวแล้วก็งดเลยไม่ด่าไม่ว่า mm hmm. นี่แหละพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาเป็นตัวอย่างของพุทธบริษัททั้งหลายแล้วดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลายควรพากันพยายามประพฤติปฏิบัติไปตามปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาและพระสาวกทั้งหลายพุทธบริษัทจากครั้งพุทธกาลนู่นท่านบำเพ็ญเป็นตัวอย่างมาแล้วมากมายถ้าจะหยิบยกเอาเรื่องราวของท่านอน,นั้นมาแสดงในที่นี้ก็รู้สึกว่ามันมากเกินประมาณหยิบยกเอามาเพียงเป็นบางเรื่องนี่ก็พอเป็นอุทาหรณ์พอเป็นคติเครื่องเตือนใจได้แล้ว นี่นะไม่ไม่ใช่เป็นธรรมคุณธรรมต่ำๆนะคิดดูให้ดีบุคคลผู้มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญนินทาว่าร้ายาต่างๆหมดนี้นะท่านว่าเป็นบุคคลผู้มีกิเลสน้อยเบาบางมากจึงได้มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อโรคกระทำหลังกล่าวมานั้นเรียกว่าเป็นผู้มองเห็น สภาวะสังขารทั้งหลายคือสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้งเป็นต้นไม้ใบหญ้าเป็นภูเขาโลโกเป็นแม่น้ำลำธารอะไรท่าไรหมดนี่นะม,มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ของใครมันเกิดมาแล้วมันก็แปรฟวนแตกดับไปอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เป็นได้เพียงว่าสัตว์โลกทั้ไหายมาอาศัยอสภาวธาตุสภาวธรรมเหล่านี้อยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จากไปอันผู้มีปัญญาท่านก็มาอาศัยโลกธาตุอันนี้เพื่อสร้างบุญบาร,รมีให้แก่กล้าไปทุกชาติทุกภพไปทีนี้เมื่อท่านสร้างบาร,รมีเต็มบริบูรณ์แล้วท่านก็สามารถละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป กระดับขันเข้าสู่พรนิพพานไปก็ไม่ต้องมายุ่งยากลำบากอยู่กับโลกอันนี้ต่อไปอีกผู้ใดมัวเมาประมาทไม่เข้าหาสมาคมนักปราชญ์บัณฑิตไม่ฟังคำสอนของพระเจ้าผู้นั้นก็หลงโลกหลงสงสารอันนี้อยู่หลงสมมุติหลงบัญญัติของโลกอันนี้อยู่แล้วก็คล้องอยู่ในโลกนี้สเสวยสุขบ้างสเสวยทุกข์บ้าง ปนเปกันไปในสงสารบางทีก็เสวยทุกข์มากกว่าความสุขบางทีก็เสวยความสุข,ขมากกว่าความทุกขไปอยู่อย่างนี้ถ้าหากไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังคําสอนพระพุทธเจ้าตราบใดแล้วก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลยจะได้เสวยทุกข์ทนทรมานไปในสงสารดังกล่าวมานี้ดังนั้นแหละผู้ใดได้ฟังคําสอนพระพุทธเจ้าได้รู้แนวทางปฏิบัติ ดังแสดงให้ฟังมานี้แล้วลงมือปฏิบัติตามได้เชื่อว่าเป็นผู้มีลาบอันประเสริฐควรพากันรักษาลาบอันนี้ไว้ให้มั่นคงต่อไปดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้